สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้เพชรก็มีสี่ท่ายืด แก้อาการปวดสะโพกและก็สลักเพชร สี่ท่าง่ายๆ ถ้าใครที่อยากจะยืดกับเพชรนะคะ หรือว่ากำลังมีปัญหาปวดสะโพกและก็สลักเพชรอยู่ ก็สามารถที่จะฝึกยืดไปด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรก ให้ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมนั่งยืดขาแบบนี้นะคะ ยืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ เสร็จแล้วให้เราเอามือหรือว่าแขนทั้งสองนะคะ มาอุ้ม ขาหรือว่าเข่านะคะ ที่พับไว้ของเข่าข้างขวานะคะ แบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ แล้วก็ ระหว่างที่เราหายใจเข้านะคะ ยืดอกขึ้น ท้องพองหายใจออกนะคะ ค่อยๆดันหรือว่าอุ้ม ขา ที่พับไว้ให้มาติดกับหน้าอกให้มากที่สุด ถ้าใครไปไม่ถึงได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะ ถ้าเรายืดได้ไปลึกๆนะ ให้ขาให้มาติดกับหน้าอกแบบนี้นะคะ โอ้โห ท่านี้จะสุดยอดมากๆเลยนะคะ เราก็จะได้ยืดสะโพก แล้วก็สลักเพชรนะคะ แล้วก็ขาด้านหลังได้แบบดีมากๆ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ สามารถนะคะ ขยับซ้าย ขยับขวา ถ้าเราขยับไปทางซ้าย เราก็จะได้ยืดลึกเข้าไปอีก หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ ห้า ลมหายใจ หายใจเข้า ออกนับเป็นหนึ่ง หายใจเข้า ออกท้องยุบนับเป็นสอง หายใจเข้า หายใจออกสาม ขยับซ้าย ขยับขวา ดันขาเข้ามาอีก หายใจเข้า หายใจออก อีกรอบ หายใจเข้า หายใจออก ยืดซ้าย ยืดขวา ช้าๆ ยืดลมหายใจ ใครมีเวลาสามารถนะคะ สิบลมหายใจ สิบห้าลมหายใจค้างไว้ให้นานที่สุดนะคะ แล้วนะคะ คุณก็จะรู้สึกสบายมากๆนะคะ หลังตรง ใครรู้สึกปวดหลังก็สามารถขยับได้ หายใจเข้าและหายใจออก เดี๋ยวเราจะสลับกันอีกข้างหนึ่ง ให้เห็นชัดๆด้านหน้า นะ มือทั้งสองนะวางแนบกับลำตัวยืดอกขึ้น หายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าเอามือทั้งสองเกี่ยวขา ซ้ายขึ้นมา มือกำไว้หรือจะพนมก็ได้นะคะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆดึงขาให้มาแนบติดกับหน้าอกนะคะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกนะคะดึงขาเข้ามาให้ติดกับหน้าอกให้มากที่สุดหายใจเข้า หายใจออก ขยับซ้ายขยับขวาดึงเข้ามาหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าสูดลมหายใจเข้าลึกๆท้องพอง หายใจออกผ่อนคลายท้องยุบอีกรอบหายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้ดึงเข้ามา หายใจเข้าและหายใจออก เราก็ได้ยืดไปหนึ่งท่าแล้วนะคะต่อไปท่าที่สองนะคะเราก็จะนอนลงไป นอนหงายหลับลงไป เราก็จะทำในท่าเดิมแต่เราจะอยู่ในท่านอนนะคะยกขา ซ้ายขึ้นมานะเอามือเกี่ยวขึ้นไปนะเช่นกันแต่เราก็จะอยู่ในท่านอนหายใจเข้า หายใจออกดึงขาให้มาติดกับหน้าอกให้มากที่สุด ขยับซ้ายขยับขวาได้ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับสะโพกหรือสลักเพชรติดขัดปวดกล้ามเนื้อเดินไม่ได้นะคะท่านี้เลยนะคะเป็นการ นะคะเป็นท่าที่สุดยอดของการยืดสะโพกและสลักเพชรได้ดีมากๆเลยนะคะ หายใจเข้าหายใจออกดึงขาให้มาติดกับหน้าอกให้มากที่สุดนะคะ หายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลายค้างไว้ห้าลมหายใจหายใจเข้า ออกนับเป็นหนึ่งลมหายใจหายใจเข้า ออกเป็นสองนะคะ ดึง ขายืดขาขึ้นยืดขาให้มันติดกับหน้าอกหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกท้องยุบผ่อนคลายหายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้า หายใจออก สลับกันอีกข้าง หายใจเข้า โอ้โห ข้างนี้นะ ขาของเพชรติดขัดมากๆ สลักเพชร แล้วก็สะโพก หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ค่อยเกี่ยวขาให้มาติดกับหน้าอกให้มากที่สุด ถ้าใครได้แค่นี้นะคะ ก็เอาหยุดอยู่แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับซ้าย ขยับขวา หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงขาให้มาติดกับลำตัวให้มากที่สุด โอ้โห ท่านี้สุดยอดมากๆเลย เพชรจะรู้สึกว่าสะโพกของเพชรนะคะ ได้ยืดได้ดีมากๆนะคะ ตรงสลักเพชรด้วยนะคะ อดทน อดทน หายใจเข้า หายใจออกดึงขาให้มาติดกับหน้าอกให้มากที่สุด ค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ ขาให้มาติดกับหน้าอกให้มากที่สุด หายใจเข้า ค้างไว้ ขยับซ้าย ขยับขวา เราจะได้ทั้งสะโพกเลยนะคะ ท่านี้สุดยอดมากๆเลยนะเพื่อนๆ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้นะ ให้ได้นานที่สุด ห้าถึงสิบลมหายใจ หายใจเข้า ลึกๆท้องพองหายใจออกนะคะ ท้องยุบ ผ่อนคลายแล้วก็ดึงขาให้มาติดกับหน้าอกให้มากที่สุดนะคะ ยิ่งดึงได้ไกลหรือได้ลึกที่สุด คุณก็จะยืดได้ดีที่สุดแล้วก็ลึกมากๆ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ แล้วก็ผ่อนคลาย ขยับซ้ายและขยับขวานะคะ อีกรอบนะ รอบสุดท้ายหายใจเข้า หายใจออกดึงขาให้มันแนบกับหน้าอกให้มากที่สุด หายใจเข้า หายใจออก ยืดไปจนอาการปวด สะโพก ปวดสลักเพชรนะคะ ได้หายไปแล้วก็ลดน้อยลง หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ เราได้ท่าที่สองแล้ว ต่อไปท่าที่สาม ยกเข่าขวาตั้งขึ้น เข่าซ้ายพาดไว้ที่หน้าขา เข่าขวา แล้วก็สามารถเอามือนะคะ มาสอดใต้เข่า หรือว่าบนเหนือเข่าก็ได้ แล้วก็กอดเข่า แล้วก็ดึงนะคะ เข่าให้มาติดกับหน้าอกนะคะ หรือว่าขาให้มันติดกับหน้าอกให้มากที่สุดนะคะ ท่านี้ก็สุดยอดของการยืดสะโพก ยืดกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ ได้ดีมากๆเช่นกัน ท่านี้ หายใจเข้า ออกนะคะ ถ้าใครทนไม่ไหวสามารถจะขยับซ้าย ขยับขวาเพื่อช่วยนะคะ ไม่ให้ มีอาการเจ็บมากขึ้น ก็ค่อยๆผ่อนกล้ามเนื้อ ขยับซ้าย ขยับขวา มีสมาธิ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงเข่าเข้ามาให้ติดกับหน้าอกให้มากที่สุดค้างไว้ จนกว่าอาการปวดนั้นหายไปนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก อ่า แล้วก็ต่อไปสลับกันอีกข้างตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาแล้วก็ขาขวานะคะวางไว้บนเข่าซ้ายนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเอามือมาเกี่ยวหรือมาคล้องเข่าข้างซ้ายแล้วก็ค่อยๆดึงเข่าให้มาแนบกับหน้าอกให้ได้มากที่สุดหายใจเข้า หายใจออกท่านผู้ชมจะได้ รู้เลยนะคะว่าตรงบริเวณสะโพกของเราที่ถูกยืดนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าลึกๆหายใจออกดึงเข่าให้มาลึกๆติดกับหน้าอกให้มากที่สุดค้างไว้ ห้าลมหายใจหายใจเข้า ออกนับเป็นหนึ่ง หายใจเข้า สอง หายใจเข้าลึกๆหายใจออกสาม หายใจเข้า หายใจออกรอบสุดท้ายหายใจเข้าลึกๆท้องพอง หายใจออกดึงเข่ามาให้ติดกับหน้าอกแล้วก็หายใจออกผ่อนคลาย ค้างไว้ โอ้โหรู้สึกเลยนะคะว่าตรงจุดบริเวณสะโพกได้ ยืดได้ดีสุดยอดหายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปนะคะท่าที่สี่ง่ายมากๆนะคะ พับงอเข่าเอามือทั้งสองกอดเข่านะคะตามปกติถ้าเรายืดนะคะเข่าให้มาติดกับหน้าอกเราก็จะไม่รู้สึกอะไรนะคะต่อไปเราก็จะดึงนะคะเข่านะคะให้มานะคะเฉียงสี่สิบห้าองศานะคะโอ้โหท่านี้สุดยอดมากๆค่ะดีมากๆนะคะแทนที่เราจะดึงตรงแบบนี้เราดึงเข่าเฉียงนะคะเปิดมาสี่สิบห้าองศาเราจะได้ทั้งหมดของสะโพกเลยนะคะท่านผู้ชมคะรับรองเลยนะคะท่านผู้ชมจะรู้สึกว่า ยืดได้ได้ดีมากๆนะคะกล้ามเนื้อของสะโพกนะคะสลักเพชรหายใจเข้าหายใจออกนะคะดึง ค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออกดึง หายใจเข้า อ่ะกอดอก หายใจเข้านะคะ กอดเข่า ดึง โอ้โห เฉียงนะคะ ไป สี่สิบห้า องศา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก โอ้ สุดยอดมากๆนะคะ สลับกันอีกข้าง หายใจเข้า พับงอเข่าข้างขวา มือทั้งสองกอดเข่า หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ค่อยดึงเข่าเฉียงมา สี่สิบห้า องศา เปิดเข่า เปิดสะโพก เปิดสะโพกนะคะ หายใจเข้า หายใจออกดึงเข่ามา สี่สิบห้า องศา หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออกดึง หายใจเข้า และหายใจออก อุ๊บ หายใจเข้า และหายใจออก เรียบร้อยแล้วค่ะ สี่ท่ายืดแก้อาการปวดสะโพกแล้วก็สลักเพชรนะคะ ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาก็สามารถยืดตามเพชรไปได้เลยแค่สี่ท่าเท่านั้นใช้เวลาแป๊บเดียว แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มีเวลานะคะ หนึ่งท่าก็สามารถที่จะทำ สามถึงห้า รอบนะคะ แล้วก็ห้าลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออกนับเป็นหนึ่ง รับรองท่านผู้ชมนะคะ จะไม่มีปัญหาปวดสะโพกแล้วก็ปวดสลักเพชรอีกต่อไปนะคะ ฝึกเป็นประจำทุกวันนะคะ ได้เลยไม่มีอันตรายนะคะ ที่สำคัญหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ดึงกล้ามเนื้อช้าๆนะคะ เราฝึกแล้วก็ยืดด้วยลมหายใจกล้ามเนื้อยืดหยุ่นยาวนะคะ แล้วก็ทำให้คุณนะคะ แก้ปัญหาอาการปวดสลักเพชรหรือปวดสะโพกได้ดีมากๆค่ะ แล้วที่สำคัญเพชรต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ จากทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าเพชรจะนำสาระดีๆมาฝากอีกนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ ใครดูผ่านๆก็ได้รับประโยชน์นะคะ มากมายจากคลิปของเพชรค่ะ สำหรับวันนี้เพชรต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย